<laughs> ผ่อนี่ลอเธอเขา ป้อบ้านแวะมาหื้อกำลังใจ๋ เธอทำดีละ ทำต่อไปเน่อ เอวะ ฉันก่ำลังซอยต้นหอมเกียมจะแป๋งกิมจิ และฉันก็ต้องใส่แว่นว่ายน้ำมาซอยต้นหอม เพราะบ่อั้นมันขิวเข้าต๋า แล้วน้ำหูน้ำต๋าไหล เธอเขาเป๋นก่อ ฉันเป๋นมาตั้งแต่ยามน้อยเลยนะเธอ ซอยหอมแดง หอมขาว หอมใหญ่ ต้นหอม บ่ได้สักอย่าง แล้วคนเฒ่าสมัยเก่าเนาะ เปิ้นก็ถ้าอย่าจุฉัน เปิ้นบอกว่า เออ อะหยังไห้นะ อะหยังน้ำต๋าไหลนะ โอ้ บ่ได้ละอี้นะ ใหญ่มาถ้าเป๋นสาวเป๋นนางนี่นะ จะเซาะผัวนี่นะ เปิ้นว่าถ้าไห้อย่างอี้นะ ซอยละไห้อย่างอี้นะ โดนแน่ เจอแม่ผัวป้อผัวมหาภัยแน่นอน อี้วะ โอ้ ฉันต้องพยายามบ่ไห้ บ่หื้อน้ำต๋าไหลต๋อนซอยหอมนั่นนะ แต่มันก็ตึงบ่ได้เธอ มันตึงไหล ฉันก็บ่ฮู้เยียะใดเนี่ย ฉันก็เลยต้องเอาแว่นใส่ว่ายน้ำเนี่ยมาใส่แล้วก็ซอย มันจ้วยได้นะเธอ ใผมีปัญหาอย่างฉันเนี่ย เอาไปใจ๊ผ่อเต๊อะ แล้วเรื่องตี้อันคนเฒ่าเปิ้นจุเรื่องแม่ผัวป้อผัวมหาภัยนั่นนะ ฉันจ๋ำฝังใจ๋เธอ ฉันกั๋ว ฉันเซาะผัวเมื่อใดนี่นะ ฉันต้องเอาบ่าวเฒ่าแล้วก็ตี้ป้อผัวแม่ผัวต๋ายหมดแล้วนั่นนะ <laughs> เอ้ย อี้ก็มีแต่คนเฮา ฉันเป๋นคนโลกส่วนตั๋วสูงตั้งแต่น้อยเธอ คืออยู่บ้านนี่นะ ฉันก็จะอยู่กั๋นในห้องของฉัน จะทำก๋านบ้าน จะซ้อมเล่นกีตาร์ จะฟังเพลง จะเขียนกลอน จะแต่งนิยายอย่างเงี้ย ฉันจะชอบอยู่คนเดียว กึ๊ดใจ๊สมองนัก กึ๊ดวิเคราะห์อยู่หั้นนะ ถ้ามีคนใจ๊ ถ้าสมาชิกครอบครัวในบ้าน บ่ว่าจะเป๋นป้อแม่ เป๋นปี้ เป๋นอ้าย เป๋นใผ เป๋นลุง เป๋นป้า เป๋นน้า เปิ้นมาใจ๊หื้อไปเยียะหยังอะ ฉันก็จะออกไปเยียะหื้อแล้ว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 เหีย เสร็จแล้วก็เข้ามาอยู่คนเดียวแหมเมาะอะ นี่นะ สมัยยามน้อยเป๋นอั้น จุดเปลี่ยนของชีวิตก็คือต๋อนตี้มาเฮียนต่อระดับปริญญาตรีในเจียงใหม่เนี่ย ฉันเฮียนนิเทศศาสตร์ภาคสมทบเสาร์อาทิตย์เนาะ ฉันก็จะได้เฮียนฮู้เกี่ยวกับก๋านแสดงละคร เขียนบทวิทยุโทรทัศน์ ก๋านวางตั๋ว ก๋านเดิน ก๋านนั่ง ก๋านยืน พูด พูดในที่ประชุมอย่างเงี้ยเธอ ได้เฮียนมาหมดอะ จ๋นไปสอบได้ใบผู้ประกาศภาคภาษาไทยก่อนนะ หันว่าอี้นะ อันนั้นมันทำหื้อฉันก๋ายเป๋นละอ่อนตี้กล้าแสดงออก แล้วก็มีโลกกว้างขึ้น จากละอ่อนหลังเขาเนี่ย ก็มีชีวิตตี้เริ่มตี้จะฮู้จักอะหยังนักขึ้น เริ่มได้แอ่วได้พบได้ปะผู้คนในสังคมวงกว้างมากขึ้น แล้วเธอเขาลอ ลองวิเคราะห์ตั๋วเก่าลอ ถ้าเป๋นเด็กตี้อยู่เหมือนกบในกะลา เป๋นคนขี้ขลาด เป๋นคนบ่กล้าแสดงออก บ่คบเปื้อน หรือว่าเกเรอย่างเดียวแต่อยู่กับหมู่ตั๋วเก่าหั้นเนี่ย แต่อยากจะเจริญก้าวหน้า เธอต้องเปลี่ยนแปลงตั๋วเก่าเน่อ เธอต้องออกมาจากกะลาตี้ครอบเธอไว้ แล้วก็เข้ากับคนอื่นหื้อได้ สามารถทำงานร่วมกับคนแปลกหน้า ร่วมกับคนหลายชาติหลายภาษาได้ โดยตี้บ่